ไหนวะลูกเหรอฮะฮะไหนเป็นตุ๊กตาโง่ๆเหรอโอ้หลุดไปสิ
อ้าว นี่เจ้าเด็กบ้าทำไมมาทำกับลูกฉันอย่างนี้ลูกจ๋า
ให้บัสเราได้หมาชิงบอลกันไป โอเคไปช่วยกันแยก
อย่าเอาลูกฉันไปนะอย่าเอาลูกฉันไป อย่าร้องนะลูกนะ นี่อย่าร้องนะลูกนะนอนเถอะนะลูกนะเอ เจ้านกเขาเถื่อนเอ่ย ขันตั้งแต่เช้าจนเที่ยง จนสุริยาบ่ายเบี่ยงเที่ยงแล้วจงนอนหลับเอ่ยนอนเถอะนะลูกนะ <laughs> อ๋อ ลูกจะฉี่เลยลูกอ๋อเดี๋ยวนะลูกนะฉี่นะฉี่นะเอาฉี่เลยฉี่ฉี่ฉี่โอ้ฉี่เลยฉี่เลย อ้าวไม่ฉี่เหรอนี่จะตีตายเลยเด็กคนนี้ ไม่ยอมฉี่
เอ๊ะบอสนั่นใครอ่ะดูสิ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นั่นลงไปดูสิ
โอเคโอเค
นะครับนั่นเป็นใครเหรอครับ
อ๋อ น้ามากล่อมให้ลูกนอนน่ะจ้าหนูดูสิลูกของน้าน่ารักไหม <laughs> ดูสิดูสิลูกของน้าน่ารักไหมหนู
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมันตุ๊กตานี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ลูก
อ้าวเจ้าเด็กพวกนี้บอกว่าลูกฉันเป็นตุ๊กตาได้ไงไม่ใช่ตุ๊กตาดูสิเห็นไหมดูไหมตาโตเลยเห็นไหมดูนอนตาโตเลยเห็นไหมลูกฉันเนี่ย เจ้าเด็กบ้านะลูกนะ
นั่นไงชัดเจนเลยคนบ้านแน่นอน1,000,000%ใช่ งั้นเรามาหาทางแก้ยาคนนั้นไหมโอเค โอเค
ลูกร้องลูกสงสัยลูกฉันไม่หิวนมเดี๋ยวนะลูกนะนมแม่มันไม่มีน้ำนมแล้วลูกลูกคอยแม่อยู่ตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวแม่จะไปขอนมมาให้ลูกนะลูกนะ ลูกคุณเก่งคอยแม่อยู่ที่นี่นะถ้าไม่คอยแม่เดี๋ยวแม่ตีตายเลยนะคอยดู รออยู่ตรงนี้ รออยู่ตรงนี้นะอย่าดื้อ
ไหนวะลูกเหรอฮะฮะไหนเป็นตุ๊กตาโง่ๆเหรอโอ้หลุดไปสิ
อ้าว นี่เจ้าเด็กบ้าทำไมมาทำกับลูกฉันอย่างนี้ลูกจ๋า ลูกแม่ดูสิคอหลุดเลย
ไม่ใช่ลูกไงมันคือตุ๊กตา
ไม่ใช่ลูกได้ไงนี่มันลูกฉันดูสิพร้อมหลุดหมดเลยลูกจ๋า
ให้บัสเราได้หมาชิงบอลกันไป โอเคไปช่วยกันแยก
อย่าเอาลูกฉันไปนะอย่าเอาลูกฉันไป สงสารฉันเถอะนะ ขอร้องเลยเจ้าหนูอย่าเอาลูกฉันไปเถอะนะลูกฉันร้องแล้วเห็นไหมล่ะดูสิลูกฉันหิวนมแล้วสงสารฉันเถอะนะ
จะว่าไปเกก็น่าสงสารนะ งั้นเอาให้เกคืนเถอะโอเคไปเอาไปให้สองคน
เธอขอลูกฉันคืนเถอะนะดูสิลูกฉันหิวนมเลยโถลูกจ๋าลูกแม
ผมขอโทษนะครับ
่
ใช่ครับผมก็ขอโทษเหมือนกันครับทีหลังผมจะไม่ทำนะครับครับ
ลูกฉัน ขอบใจนะที่เอาลูกจะมาคืนฉันนะโถลูกแม่ลูกจ๋าเจ็บไหมลูกเจ็บไหมลูกจ๋า น่าสงสารจริงๆเลยลูกเจ็บ
ฉันว่าเราคงทำแรงเกินไปแหละเพราะว่าคนบ้าเขาก็มีหัวใจนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
คราวหลังเราจะไม่ทำเขาละ
โอเค
ไปดีกว่า
เราไปเรื่องของเรากันดีกว่า
ไม่ได้มาบ้านคุณยายหลายวันพอดีวันนี้เอาเบบี้คิตตันมาฝากหวังว่าคุณยายคงจะชอบนะ อ้าวคุณยายไม่อยู่บ้านเหรอเนี่ยเฟิร์สก็ไม่อยู่งั้นค่อยมาวันหลังแล้วกัน
วันนี้สงสัยเราคงจะสวยแล้วนะจะออกไปเก็บขวดหน่อย ไม่รู้สวยได้ยังวันนี้สวยไม่สวยไม่รู้แต่สงสัยจะสวยแล้วล่ะนะ นี่ เก็บขวดหน่อย
นั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน อากาศร้อนเหนื่อยเดี๋ยวเป็นลมเอา โอ้ยปวดฉี่ไปหาที่ฉี่ดีกว่าไม่ไหวแล้ว
วันนี้ขวดก็ไม่มีให้เก็บ เราจะไปเก็บที่ตรงไหนเอ๊ะ นั่นอะไรล่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูดีกว่า อ่ะ อะไรเอ่ยโอ้สวยจังโอ้ อะไรอย่างนี้สวยงามอย่างนี้รจนานึกอะไรออกแล้วโอ้ รจนาจะเอาไปฝากเจ้าง้อพี่ง้อของรจนาคงถูกใจแน่เลย ต้องหลงรักรจนาแน่เลยนี่ สวยจังเลยดูสิดูสิ
เฮ้ยนั่นแกจะทำอะไรกับเบบี้คิตตันของฉันน่ะ แกจะทำอะไร ของฉันฉันเอามาตั้งตรงนี้
นี่มันของรจนานะเพคะ
ใครบ้าเปล่า
เราเคยเอาไปไม่ได้นะเพคะหม่อมฉันจะเอาไปให้เจ้าง้อเพคะ
นี่บ้าไอ้เปล่าเนี่ย
นี่ บ้าเหรอของข้านะ
ไปนี่อะไรเนี่ยฉันจะเอาไปฝากคุณยายอ่ะนี่
ตายรจนาก็จะเอาไปฝากพี่ง้อพี่คะ นี่ของรจนานะพี่คะ
หน่อยเกไม่รู้ฤทธิ์ของกระเทยซะแล้ว
ของรจนา
อะไรของเกฉันเอาไปฝากคุณยายอยากตรงนี้สักหมัดใช่ไหม
หม่อมฉันก่อนเลยพี่คะแต่ไม่ใช่นะ
เอามา
ของหม่อมฉันนะพี่คะโอ้ย
สะใจจริงๆ
รังแกมองฉันทำไมไปการรจนาเจ็บดูสิหมดสวยเลย จะไปฟ้องพี่งอคอยดู
ได้มันละน้องบองไปซื้อมาฮัลโหล ฮัลโหล นี่แกพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยแกพูดตามฉันเหรอ อ้าวฮัลโหล เฮ้ยไอ้เจ้าบ้า นี่แกด่าฉันบ้าเหรอ อี ติดตามดีกว่า น่ารำคาญจริงๆ ของเล่นบ้าอะไรไม่รู้เฮ้ยหิวจังไปหาขนมกินก่อนดีกว่า
ช่วงนี้ไม่มีบ้านใครมีงานเลี้ยงสังสรรค์เลยเราอยากจะไปเต้นจริงๆนะเนี่ยเอ๊ะ ได้แล้วกางเกงไว้ใส่เต้น <laughs> โอ้ขาสั้นไปด้วยสิเนี่ยโชคดีจังเลยวันนี้เอ๊ะ เป้าขาดนี่นะ ไม่เป็นไรใส่ได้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 นี่ บ้านหลังนี้ ไม่มีคน อยู่ <laughs> อะ อะไรตาโตโตตัวเขียวเขียวโอ้ย มันพูดได้ด้วย ตัวอะไรเอ๊ะนั่นตัวอะไรตัวอะไรไว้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 พูดได้พูดได้พูดได้ แกชวนฉันเต้นเหรอ อ๋อเต้นถ้างั้นลงมาเต้นกันสองคนนะเจ้าตาโตนะเอาเต้นเต้นเต้นอ้าวทำไมแกไม่เต้นล่ะ ฮะ แล้วทำไมแกไม่เต้น เต้นสิ เต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นโอ้ยสนุกจริงๆโว้ยวันนี้ฉันได้เต้นแล้ว <laughs> อ้าวแล้วอยู่ทำไมอะตาโต ตาโต รู้ว่าแกตาย แกตายแกตายตาถลนเลยอู้แกตายตาถลนแล้วเหรอว่าไง เต้นไหมล่ะ โอ้ อย่าหยุดเต้นสิฉันกำลังสนุกเลยนี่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 อย่าหยุดเต้นสิเต้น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 แกต้องเต้นกับฉันสิแกจนนี่นี่เอาเต้นเต้นเต้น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 
เฮ้ยอิ่มเลย เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
แกอย่าเพิ่งตายนะ
ดูท่าทางคนบ้าหรือเปล่าเนี่ยไปดูหน่อยสิ ขอโทษนะครับคุณป้าคือใครเหรอครับ
อ้าว ฉันเหรอ ฉันก็คือฉันไง <laughs> คือฉันไง <laughs> ฉันมาจากโน่นเนี่ยไกลโน่นเนี่ยฉันมาเต้น นี่ไอ้เจ้าตาโตนี่ชวนฉันเต้นเห็นไหมเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้น
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยเจอคนบ้าอีกแล้วคนนี้ดูท่าอาการหนักแน่นอน เฮ้ย
ฉันต้องเอากลับบ้านแล้วเจ้าตาโตไปเต้นกันสองคนที่บ้านข้านะ <laughs> ฉันมีเพื่อนเต้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปอยู่บ้านฉันนะอย่าเต้นไปกับฉันนะ
เฮ้ย อย่าเอาของผมมานะ อย่าอุตส่าห์ซื้อมาให้ผม
ขอ งฉันนี่ฉันเจอเนี่ยฉันจะเอากลับบ้านมาเต้นกันสองคนนะแม่เจ้าตาโตนะ
ทำไงดีต้องหาวิธีแก้ไขซะละ อ๋อรู้แล้วไปหลอกมันดีกว่า
เต้นที่บ้านฉันนะเจ้าตาโตนะอ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ฉันเนี่ยข่าวมาว่าถ้านายอ่ะถ้าแกเดินไปตรงนี้นิดนึงอ่ะมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เลย
ตรงไหน
ข้างหน้าเดินไปดู แต่ต้องเรียกด้วยของเล่นก่อน
ฉันต้องให้ของเล่นแกด้วยเหรอ
ให้สิพวกเขาห้ามพาคอนเสิร์ต
เจ้าตาโต ฮะ
พวกเขาห้ามพาของเล่นเข้าคอนเสิร์ตอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
มีคนจริงเหรอ
จริงเพลงสนุกมากเลยแบบโคตรเร้าใจอ่ะ
เดี๋ยว แล้วนุ่งกางเกงนี้ จับไหม
จับ
นี่จับแน่ใช่ไหม
ดีดีดี
นี่เดี๋ยวฉันจะนุ่งกางเกงนี้นะนี่จับไหมจับไหม
จับมากจับมากสุดยอด
จับ ใช่ไหม
ใช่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 
ฉันต้องจำจากแกแล้วนะเจ้าตาโตนะฉันจะไปดูคอนเสิร์ต เห็นว่ามีคอนเสิร์ตมาหูมาฉันจะไปดิ้นให้สนุกเลย แกต้องจากฉันแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะไอ้เจ้าตาโตนะ ค่ <laughs> อยเจอกันอีกนะ เอเล็ดมานี่มาลูกมาแล้วไหนน้องไปไหนอะลูก น้องคนที่สองคนที่สามหายไปไหนอะลูกน้องหายไปไหน ไปตามหาน้องด้วยกันนะลูกนะไปโถเล่นกันยังไงอะลูกจ๋าน้องหายไปไหนล่ะลูก ไปลูกไปตามหาน้องนะไปกับแม่มาเร็วมาลูกมา
บ้านหลังนี้หมาเยอะจริงๆเลย กลิ่นเป็นอะไรของแกฮะอะไรเนี่ยฮะแกเป็นอะไร อุ้ยปวดท้องเลยไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่าโอ้
ฉันมาตามหาลูกเนี่ย ลูกฉันอยู่ที่นี่ไหมไม่รู้เนี่ยซนจังเลยลูกคนนี้ ต้องไงตามหาทุกวันเลย ตามหาอยู่ทุกวันก็ยังไม่เจอเลยเฮ้อลูกฉันไม่รู้หายไปไหนแต่ละวัน <laughs> วันนี้ต้องหาให้เจอแล้วแหละลูกฉันลูกคนสุดท้องฉันด้วยเนี่ย อะไร เจอแล้วลูกฉันโอ้ยใจดีดีใจจังเลยมาลูกมาหาแม่มาลูกมาโถแม่ตามหาทั้งวันเลยลูกจ๋าดูสิจุกกระโปรงหมดแล้วเนี่ยโถเล่นซนจังเลยนะลูกนะเที่ยวไกลจังเลยนะวันนี้ลูกแม่ไปลูกไปกลับบ้านนะลูกนะไป เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำกินนมนะลูกนะไปลูกไปโอ้อย่าดื้อลูกอย่าดื้อค่อยมาเล่นซนอีกลูกค่อยมาเล่นอีกนะลูก
สบายท้องจัง เฮ้ย นั่นใครอะแล้วแกจะทำอะไรกับหมาฉันฮะ นี่แกทำอะไรกับหมาฉันอะ
โอ้ นี่ลูกฉันนะหมาซะที่ไหนนะลูกนะดูสิมาเที่ยวเสียไกลเลยวันนี้ฉันตามหาตั้งหลายวันนะลูกฉันดูสิเนื้อตัวสกปรกมอมแมม เดี๋ยวฉันจะพาไปอาบน้ำให้กินนมให้นอนหลับเอ๊ะนะลูกนะเหนื่อยเยอะไหมลูกไปลูกไป
ก็นี่มันบ้านฉันนั่นก็หมาฉันด้วย แกไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะฉันจะโทรแจ้งตำรวจเลย
ฉันบอกว่าไม่ใช่หมานี่มันลูกของฉันลูกคนสุดท้องของฉันรู้ไว้ซะด้วยนะลูกนะเอ๋ดูสิเล่นจนเหนื่อยเลยเนี่ยฉันตามหามาตั้งหลายวัน <laughs> ไอ้ลูกแม่โอ้ยน่ารักเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไอ้แกนี่บ้าชัดๆทำไงดีนะ อ๋อคิดออกแล้ว ต้องไปหาของมาแลก นี่แก รอฉันตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปเอาลูกที่แบบโคตรสวยเลยบอกเลยขนเงางามมาให้แกนะ
ลูกที่ไหนมีอีกเหรอมีลูกฉันอยู่อีกเหรอโอ้นี่มันคนสุดท้องเลยนะของฉัน
หวังว่าไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยจะใช้ได้นะ นี่ไงลูกแกเห็นไหมคนเนี้ยตัวขาวจั๊วเลยดู
ฮะ ตัวขาวเหรอ
ดูสิ
ตัวนี้คนนี้ตัวนี้ไม่ขาวเหรอลูกฉันคนนี้ไม่ขาวเหรอลูก
อะไรตัวนี้มันสกปรกตัวเนี้ยขาวเลย
ตัวนี้ขาวกว่าเหรอแกว่า
หอมด้วย
ไหนดมดู ฮะ โอ้ หอมกว่าจริงๆด้วยไปถ้างั้นแกไม่ใช่ลูกฉันแล้วเอาไปเลยของแก
เอามา ตั้งไว้เลยที่พื้นอ่ะ
ไม่เอาแล้วนี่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 โอ้ลูกจ๋าโอ้ลูกฉันทำไมตัวขาวจั๊วอย่างนี้อะลูกโอ้ยหอมช่วยด้วยลูกไปลูกไปกลับบ้านนะลูกนะโอ้ดีใจจังลูกฉันตัวขาวจั๊วเลย <laughs> ขาวกว่าแม่อีกโอ้ลูกไปกลับบ้านเรานะลูกนะโอ้
เป็นคุณบ้าที่น่าสงสารจังเลย เอาลูกหมามาทำเป็นลูก
วันนี้ น้องรจนาให้เราพาดาบไปให้ท่านเท้าพ่อตาท่านเท้ายศวิมล เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราต้องเดินทางไกลแล้ว <laughs> เอ้ยเราต้องเดินทางไกลพาดาบไปให้ท่านพ่อตาเอ้ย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 เงาะเอ้ย
เฮ้ยนั่นคนบ้าที่ไหนอ่ะดูสิแต่งตัวเหมือนเงาะเลยเงาะก็ไม่ใช่ บ้าได้ถ้วย จะต้องเอาก้อนหินปลาซะหน่อยละ ไป
อ๋อ ข้าศึกบุกแล้วพวกเรา ยังไม่ทันถึงเมืองท้าวยศวิมลเลย บุกเหรองั้นเอาไปกินเลยลูกปืน
เฮ้ยเงาะนั่นมันมีปืนนี่นะโคตรสวยเลยเราอยากได้งั้นเราต้องหาแผนหลอกล่อมันละ อ๋อรู้แล้วเจ้าเงาะมันชอบดอกไม้สีแดงนี่นะ แต่ว่าเจ้าเงาะมานี่สิดูสิดอกไม้ตรงนี้สีแดงเต็มเลย
<laughs> ดอกไม้สีแดงสีแดงอาชาอาชาข้าชอบดอกไม้สีแดงอาชาอาชาโอ้เยอะแยะไปหมดเลยดอกไม้สีแดงจะเอ่ยจะเอ่ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
ฉันให้ฟรี
ให้ฉันเหรอ
โอเค
<laughs> ให้ฉันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ละจริงนะโอ้
Okay.
โอ้โอ้เอ้ยจะเอ่ยจะเอ่ยได้ดอกไม้สีแดงจะเอ่ยเอ่ยจะเอ่ย
มันผือแล้ว
ได้ดอกไม้สีแดงเนี่ยจะเอ่ยเอ่ยโอ้ยดอกนี้ก็สวยโอ้ยดอกนี้ก็สวย อ้าว เจ้าขโมยอาวุธของข้าไปรู้ข้าจะพาไปให้ท่านท้าวยศวิมลได้รบกับข้าศึกเดี๋ยวข้าศึกมาบุกเมืองจะรบมาได้ยังไง <laughs> นี่แน่นี่แน่รักษาอาวุธไว้ไม่ได้ นี่แน่ โง่จริงๆเลยเจ้าเนี่ยเจ้านี่โง่จริงๆเลยโง่จริงๆ
อ้าวเฮ้ยเจ้าบ้านั่นชกตัวเองใหญ่แล้วเนี่ยเป็นอะไรมากไหมอ่ะถือว่ามันคงจะเสียใจที่เราขโมยปืนมันมา งั้นเราต้องคืนมันละ
นี่แน่นี่แน่ขโมยขโมยโดนขโมยขโมยโดนขโมยเจ้ารักษาอาวุธไว้ไม่ได้
เอา ปืนของเจ้า
ฮะ ข้าไม่มีปืนข้ามีแต่อาวุธดาบที่จะไปใช้รบข้าศึกจะพาแม่ท้าวยศวิมลไม่ใช่ปืนไม่มีปืนของข้าไม่มีปืน <laughs> ของข้าไม่มีปืน
งั้นเราต้องบ้ามันละถ้าเราไม่บ้ามันคงจะไม่เอาปืนกลับไปหรอก เนี่ยชกหัวตัวเองจะโนเลยนั่นน่ะ นี่เจ้าบ้า
ฮะ
ท่านท้าวสุวิมลส่งมาให้เจ้า
ท่านท้าวยศวิมลส่งมาให้ฉันเหรอ โอ้ น้อมรับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
เอาเลย
โอ้ โอ้ ขอบใจเจ้ามากๆนะท่านอำมาตย์ขอบใจท่านจริงๆเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยข้าจะได้พาอาวุธดาบไปให้ท้าวยศวิมลแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยดีใจจังดีใจจังโอ้ยดอกไม้ก็ได้ดอกไม้ก็สวยนี่ดีใจจังดีใจจัง
เฮ้ยแถวนี้ นกเยอะจริงๆเลย
ต่อ อะไร อร่อยไหมอร่อย ฮะ อะไร โอ้ โอ้ อะไร <laughs> ที่คาดผมสวยจริงๆสวยจริงๆเลย <laughs>
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ ท่าทางพิลึกพิลั่นจริงๆเลยไปดูหน่อยสิ เฮ้ย นี่มันกางเกงในของพ่อแล้วนี่นะ ไม่ทราบว่าคุณคือใครเหรอครับ
ฮะ งาน เพื่อถามใคร ถามฉันเหรอ ฉันคือใครอ่ะ ฉันคือใคร
อ้าวถ้าแกไม่รู้ฉันจะไปรู้ไหมน่ะ
สวยไหมฉันเจอเมื่อตะกี้สวยจังสวยจังสวยจัง
เฮ้ยไม้ขัดผมบ้านแกสินี่มันกางเกงในของพ่อฉันนะ
ไหนกางเกงในไหนไม่มีกางเกงในมีแต่แฟนต้าน้ำเขียวเอาไหมล่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหอาการหนักเลยคนนี้เนี่ย
งอมไง
โอ้ อะไร
เอาไหมจะต่อ
ไม่ เอาเกงในกลับมานะ
เอา ไหนกางเกงใน
เฮ้ย
ไหนกางเกงในไม่มีมีไหมครับผมเนี่ยเอาไหมน้ำมันพืช
เนี่ยกางเกงในอะ
มีไหมฝาหม้อมีใช้ไหมที่บ้าน
แบบนี้ต้องแย่งมาซะละบอกว่ามันไม่ใช่ที่คาดผมไง
ฮะ จะมาแย่งไม้ครับผมของข้าแล้วนี่ขอฝาหม้อแล้วกัน
ต้อง
เอาของข้าไปดิ นี่ดูดิ กินไหมจะตอเอาจะตอมา เอาไอ้ฉันนะเห็นไหมฉันไม่สวยเห็นไหมไม่มีไม้กัดผมไม่สวยเนี่ยเอาน้ำมันเอาหมดแล้ว ไม่ไงตีตายเลยเดี๋ยวตีตายเลย
เฮ้ยในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ ทหารสุนัขมา ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้คนนั้นน่ะ
อย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่เอา อย่าไล่เข้ามาอย่าไล่มา จะให้ อย่าไล่มานะโอ๊ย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 